ผู้ลักลอบขน ยาเสพติดนะครับได้มาทิ้งเป้ที่บรรจุยาเสพติดเอาไว้อีก2เป้นะครับ อยู่ตรงนี้ นะคาดว่า ครับจะอยู่ที่ประมาณไม่ต่ำกว่า 250,000 เม็ดนะครับสำหรับ2เป้นี้ ที่เราได้ ทำการสกัดกั้นนะครับ กลุ่มผู้ลักลอบ ทำการลำเลียงยาเสพติดเข้ามาในพื้นที่ นะครับ ในครั้งนี้เนี่ยมีการ ใช้ นะครับบรรจุภัณฑ์เนี่ยดัดแปลงนะครับ โดยปกติในพื้นที่เราเนี่ยจะเป็นเป้สีเขียวที่เป็นของกองกำลังชนกลุ่มน้อย นะครับ ก็คือทหารว้า ตอนนี้มีการดัดแปลงนะครับ ใช้กระสอบกับ ถุงดำนะครับ ซึ่ง ยาที่เราได้ในครั้งนี้นี่ก็จะเป็น ยาเสพติดนะครับ ก็คือยาบ้านะตาก็จะเป็น ตอง9 5 ดาวนะครับพลิกข้างหลังหน่อยมีไหม ข้างหลังมีตาประทับแต่ยังไม่สามารถระบุได้นะครับ ว่าเป็นของกลุ่มใดพลิกข้างหลังให้ดูหน่อย พลิกข้างหลังมีไหมไม่มีนะครับ